สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่อง Subkingdom Protozoa ค่ะ เกณฑ์ที่ใช้จำแนก Subkingdom Protozoa คือการเคลื่อนที่ค่ะ ประกอบด้วย แฟลเจลลัม ไม่มีการหดตัวแต่มีการเคลื่อนไหวแบบลูกคลื่น เช่น ยูกลีนา ซีเลีย เป็นระยางค์ที่ยื่นจากผิวของเซลล์ พบตลอดรอบเซลล์ เช่น พารามีเซียม เท้าเทียม เป็นออร์แกเนลที่ใช้ในการคืบคลานตามผิววัตถุ การเคลื่อนที่แบบอะมีบา และแบบไม่มีการเคลื่อนที่ค่ะ Subkingdom Protozoa จะมี สาม ไฟลัมค่ะ คือ ไฟลัมซาโกเมติโกฟอรา ไฟลัมเอพิคอมเพล็กซา ไฟลัมซิลิโอฟอราค่ะ ไฟลัมซาโกเมติโกฟอรานะคะ จะมีสอง subphylum ค่ะ คือ subphylum เมติโกฟอราและ subphylum ซาโคดินาค่ะ subphylum เมติโกฟอรานะคะ จะมีการเคลื่อนที่โดยการใช้แฟลเจลลัมค่ะ ถ้ามีคลอโรพลาสต์จะอยู่ในคลาสไฟลัมไฟโตเมติโกฟอราค่ะ เช่นยูกลีนา ถ้าไม่มีคลอโรพลาสต์จะอยู่ในคลาสซูเมติโกฟอราค่ะ ส่วน subphylum ซาโคดินานะคะ จะมีการเคลื่อนที่โดยใช้เท้าเทียมค่ะ จะมีแบบมีเปลือกและไม่มีเปลือกค่ะ แบบมีเปลือกนะคะ เช่น Radiolaria มีเท้าเทียมแบบเอ็กโซโพเดียมค่ะ และแบบไม่มีเปลือกนะคะ เช่น อะมีบา มีเท้าเทียมแบบโลโบโพเดียมค่ะ ไฟลัมที่สองนะคะ ไฟลัมเอพิคอมเพล็กซาจะไม่มีการเคลื่อนที่ค่ะ ส่วนไฟลัมที่สามนะคะ ไฟลัมซิลิโอฟอราจะมีการเคลื่อนที่แบบใช้ซีเลียค่ะ เช่น พารามิเซียมสเตนเตอร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ